ทุกกล้องนะจ๊ะที่รัก
อย่าสั่นปากสั่น
เมื่อกี้ไม่ใช่
เอาผ้าให้เนคคุมเธอไม่เป็นไรหรอก
เอาผ้าคลุมไหล่ดิเอาผ้าคลุมไหล่ดิไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรเหรอ
เออ
กลัวไม่สวย
ไม่เห็นมี
เออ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 
สวยแล้ว
เอาให้เห็นก่อน
คุมเธอพี่ดา
เอาเถอะ เอาเอาเอาสวยๆสักสองรูป
คลุมเถอะ จะหนาวไป
พี่ดาจะหนาวได้ยังไงดูเสื้อตัวเองสิ
เอาเสื้อไหมอะ
ไม่เป็นไรได้ได้ได้
อืมเนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้อยู่
ไม่ใช่อยู่อยู่ในรถยังโอเคใช่ไหม
เอออย่างนี้ก็สวย
พอลงมาเท่านั้นแหละบรูม พายุ กี่องศาวันเนี้ยเหมือนอยู่เหมือนอยู่แบบ
เห็นเขาว่าสิบ
เมื่อเช้าพี่ออกจากบ้านยี่สิบสาม
ขอนแก่นสิบสองไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
เมื่อวานนี้ขอนแก่นเป็นจังหวัดที่หนาวที่สุดในประเทศไทย
ดีใจกับน้ำจังเลยอ่ะ
เพราะว่าฝนมันตกด้วยนะ
มันชอบมันชอบ
ปีใหม่ไปเขาค้อไหม
เห็นพ่อลงรูปอยู่
โอ้ยเขา
โบอ่ะอาศัยเหรอ
เป็น
ไปเขาค้อเดี๋ยวพี่ก็
เด็กเก็บผักแถวสวนหรือเปล่า เกงสีส้มใช่ไหม
ใคร
เออใช่ใช่พ่อชอบมาทำร้ายเนทอะคิวก็ไม่ได้เขียนตอนรูปนั้นน่ะตื่นขึ้นมากลัวไม่ใช่ตอนนั้นน่ะรีบมากเพราะอะไรรู้ไหมไอ้น้ำมันฉี่เว้ยแล้วรีบไปไงคิวเนทก็เขียนไม่ทัน
เออเออมือ
แล้วก็ถ่ายรูปลง
คือถ้าจะจำได้เรื่องคิวขนาดตั้งแต่อยู่ไหนอยู่ชั้นไหนนี่
ตอนไหนอะตอนนั้นอะ
ตอนไหน
มหกมั้งอะ
มหกแล้วเหรอ
มหกแล้วค่ะ
น้องปายเห็นแล้วมีกำลังใจมากเลยรูปนั้นอ่ะ
ทำไมอะ
ยังมีสิทธิ์จะขาวได้เลยนะ
แรง ทำไมน้องปายแรงขนาดนี้
ไม่ใช่ก็เห็นพี่เนทตอนนั้นยังไม่ขาวขนาดนี้ไง
ใช่บอกน้องไปน้องต้องขยัน ขยันขัด นู่นนี่นั่น
โอ้เดี๋ยวงั้นเดี๋ยว
เมื่อกี้เข้าห้องน้ำไปตกใจ
ไปบอกบอม
ทำไมอ่ะ
แดงเต็มเลยไปก็ต้องซื้อยาขัดอะไรนะ
เดี๋ยวพี่ไปบอกบอมงั้นอ่ะ เดี๋ยวพี่ไปบอกบอมนะเพราะบอมนี่สงสัยต้องใช้มะขามทั้งคันรถอ่ะ
เอาใช้สีแดงวะแล้วขาแดง
ไม่มะขามอ๋อ
นี่สวย
ไม่ใช่รู้นะ
เออนั่นแหละถ่ายถ่ายไปเยอะๆจะได้แล้วก็ส่งไปด้วย
มันแล้วแต่คนด้วยอ่ะ แม้ตอนตอนทำนี่ไม่มีตอน
ส่งด้วย
มีแต่คนเหมือนประเทศหนาวเลยอ่ะ
เหมือนประเทศหนาวคืออะไรวะ
ไม่มันหนาวที่ต้องรีบผมมาใส่แล้วก็
เออเนี่ยหนูไม่มีโอกาสเลยวันเนี้ย
เอาไหว้ตามอายุดิปอย ไหว้ตามอายุใครเยอะสุด ต่างเมายัง
พี่พลอยเหมือนคนเมาตลอดเวลาเลย
ก็พี่กินทุกวันไหมวะ
เอาเมาบ้างนะ แรงแรง
เออเดี๋ยวเอามาให้อร่อย
อะไร
ต้องหากินลูก
ไปสอนไบร์ทนุ่นไปสอนไบร์ทนุ่น
อ๋อเหมือนผมสั้น
แรง ไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
กินกินเลยนั่งกินข้าวดีกว่า
กินข้าวไหมกินข้าวเลยเด็ก
เดี๋ยวไปหา
ไป